สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยด้วยกันวันละ10ข้อนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ีที่8แล้วนะครับไม่รอช้าไปต่อกันเลยที่ข้อ71นะข้อที่71ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวิชาชีพครู เฉลยครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงข้อที่72ข้อใดไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่าการเป็นวิชาชีพชั้นสูงข้อใดไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่าการเป็นวิชาชีพชั้นสูงเฉลยมีคนเคารพนับถือจํานวนมากนะอันนี้มันก็ไม่เกี่ยวนะข้อที่73 การให้บริการความรู้ของวิชาชีพครูควรเป็นในลักษณะใดการให้บริการความรู้ของวิชาชีพครูควรเป็นไปในลักษณะใดะเฉลยให้การศึกษาตลอดชีวิตข้อที่74วิชาชีพครูต้องมีความเป็นอิสระการดำเนินการหมายถึงข้อใด วิชาชีพครูต้องมีความเป็นอิสระในการดำเนินการหมายถึงข้อใดฉเฉลยอิสระในการใช้วิธีการจัดการเรียนรู้นะครับฉเฉลยอิสระในการใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ต่อไปข้อที่75นะครับปัญหาของวิชาชีพครูในปัจจุบันนี้ต้องแก้ไขโดยด่วนนะปัญหาใดนะครับ ของวิชาชีพครูนะในปัจจุบันที่ต้องแก้ไขโดยด่วนฉเฉลยการเสื่อมศรัทธานะช่วงนี้ก็เห็นข่าวนะครับครูทํานั่นทํานี่นะครับครูพิดจัญญบันอะไรเยอะแยะนะครับก็ทําให้มีการเสื่อมศรัทธาเกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นปัญหาของวิชาชีพครูในปัจจุบันนะครับที่ต้องรีบแก้ไขนะ,ฉะเฉลยตอบเสื่อมศรัทธานะครับข้อที่76็ดสิบหก ปัจจุบันหลักสูตรวิชาชีพครูที่สถาบันการศึกษาจัดต้องเรียนกี่ปีปัจจุบันหลักสูตรวิชาชีพครูที่สถาบันการศึกษาจัดต้องเรียนกี่ปีนะครับอันนี้ก็น่าจะทร,บทราบกันดีเฉะลย5ปีข้อที่77ครูเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สิทธิข้อความนี้สัมพันธ์กับ ข้อใดมากที่สุดครูเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สิทธิข้อความนี้สัมพันธ์กับข้อใดมากที่สุดฉเฉลยนะครับครูคือผู้มีความดีความบริสุทธิ์ครูคือผู้มีความดีความบริสุทธิ์ต่อไปข้อที่78การพัฒนาเด็กในบทบาทหน้าที่ของครู คือการพัฒนาด้านใดบ้างการพัฒนาเด็กในบทบาทหน้าที่ของครูคือการพัฒนาด้านใดบ้างเฉลยพัฒนาทุกด้านนะพัฒนาทุกด้านข้อที่79หลักฐานที่สำคัญที่สามารถบ่งบอกว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง หลักฐานที่สำคัญที่สามารถบ่งบอกว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะ,ฉะเฉลยคือการมีใบประกอบวิชาชีพครูนั่นเองนะมันถึงจะบ่งบอกได้ว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับเราต้องมีใบประกอบวิชาชีพครนะูและข้อสุดท้ายข้อที่80สถาบันแห่งวิชาชีพครูหมายถึงข้อใดสถาบันแห่งวิชาชีพครู หมายถึงข้อใดฉเฉลยนะครับครุสภา,าเราจะไปทวนตั้งแต่ข้อแรกนะครับทวนนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวิชาชีพครูฉเฉลยครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงข้อใดไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่าการเป็นวิชาชีพชั้นสูงฉเฉลยมีคนเคารพนับถือจำนวนมากการให้บริการความรู้ของวิชาชีพครู เป็นไปในลักษณะใดฉะเฉลยให้การศึกษาตลอดชีวิตวิชาชีพครูต้องมีความเป็นอิสระการดำเนินการหมายถึงข้อใดวิชาชีพครูต้องมีความเป็นอิสระในการดำเนินการหมายถึงข้อใดฉเฉลยอ,อิสระในการใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ปัญหาของวิชาชีพครูในปัจจุบันที่ต้องแก้ไขโดยด่วน ที่ต้องแก้โดยด่ว,ดวนเฉลยเสื่อมศรัทธาปัจจุบันหลักสูตรวิชาชีพครูที่สถาบันการศึกษาจัดต้องเรียนกี่ปีเฉลย5ปีครูเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ซิขก็ข้อความนี้สัมพันธ์กับข้อใดมากที่สุดเฉลยครูคือผู้มีความดีความบริสุทธิ์การพัฒนาเด็กในบทบาทหน้าที่ ของครูคือการพัฒนาด้านใดบ้างฉเฉลยพัฒนาทุกด้านหลักฐานที่สำคัญที่สามารถบ่งบอกว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงฉเฉลยการมีใบป,ประกอบวิชาชีพสถาบันแห่งวิชาชีพครูหมายถึงข้อใดฉเฉลยครุสภานะก็จบไปนะครับสำหรับวันนี้การฉเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วย นะด้วยการวันละสิบข้อ256หนะครับเป็นข้อสอบจริงที่เรานำเอามาเฉลยนะครับอันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากตรงนี้ไปและจำได้ง่ายๆด้วยวิดีโอคลิปแบบนี้นะเผื่อเวลาว่างๆจากการอ่านหนังสือผ่อนคลายเสียบหูฟังแล้วก็มานั่งเปิด YouTube ฟังตรงนี้ก็อาจจะมีประโยชน์แก่หลายๆคนนะครับหวังว่าทุกคน จะโชคดีในการสอบครูผู้ช่วยครั้งนี้ปี63นะครับขอให้ทุกคนสอบติดและได้บรรจุเร็วๆนี้นะครับและได้เป็นครูผู้ช่วยตามความตั้งใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP 9สวัสดีครับ